แรงใจกันนะครับเนาะ ฝากแชร์ด้วยครับฝากแชร์ด้วยแล้วอย่าลืมนะครับเนาะแชร์เสร็จนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับมื้อนี้เดี๋ยว นะ มื้อนี้เดี๋ยวจัดให้เน้นๆเลยนะครับ3ตัวนะครับ3ตัวรัฐบาล ขอคนที่พร้อมนะครับขอคนที่พร้อมรับแนวทาง3ตัวรัฐบาลจิ้มลิงก์ด้านล่างให้หน่อยจ้ะ ใครจิ้มแล้วนะครับ พิมพ์คำว่าจิ้มแล้วมา ท่านใดจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วพิมพ์คำว่าจิ้มแล้วมานะครับวันนี้ ปล่อยหนักๆอัดหนักๆเต็มๆจ้ะ3ตัวรัฐบาลใครต้องการ จิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อน เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับพิมพ์คำว่าจิ้มแล้วขึ้นมาเด้อ3ตัวนะครับ3ตัวหรือแถวบ้านผมเรียก3โตนะครับ <laughs> เข้ามานะเข้ามา3ตัวรัฐบาลเข้ามาจ้ะจิ้มแล้วนะครับ จิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วพิมพ์คำว่าจิ้มแล้วขึ้นมา หวัดดีคุณรู้จักแต่ไม่สนิทนะครับหวัดดีคุณจันเพนคุณธนพรหวัดดีครับ คุณสุ ภัทรานะครับหวัดดีครับ คุณป้านาแก้วนะครับหวัดดีครับ ขอทวนหน่อยครับ ทวนตรงไหนทวนตรงไหนครับ ทวนไอแนวทางก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ นะทวนให้ได้ครับทวนให้ได้ครับนะแล้วก็ยินดีด้วย นะครับยินดีที่จะทวนให้ด้วยนะครับ เข้ามาครับสวัสดีคุณสุกัญญาคุณสุนานด้วยนะครับคุณมิ่ง ใบบัวนะครับสวัสดีครับ พอไปพี่น้องวันนี้นะครับ แชร์ช่วยกันเนาะแชร์ช่วยกันนะครับ ยินดีต้อนรับครับเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะไม่กัดครับไม่กัด กัดก็ว่าเป็นยังฉีดยาแล้ว เข้ามาครับ <coughs> สวัสดีคุณถนอมนะครับ จิ้มแล้วครับจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วพิมพ์คำว่าจิ้มแล้วขึ้นมารัฐบาลครับ เดี๋ยวย้อนหลังให้ ไม่ทันตั้งแต่แรกเลยค่ะนะครับคุณถนัดเสีย ได้ สวัสดีคุณแม่เมย์นะครับ วันนี้นะครับแนวทางที่จะเอามาแบ่งปันทุกคนนะครับก็คือแนวทาง3ตัวรัฐบาลนะครับ3ตัวรัฐบาลงวดประจำวันที่16กรกฎาคม2565ประจำงวดวันที่16กรกฎาคม2565นะครับเห็นที่ไหนจัดได้เลยนะครับนะคันว่าถึงเลข3ตัวนะครับถ้าทุกคนเห็นตามที่ คันมีแล้วกันนะครับถ้ามีนะครับนอตลอตเตอรี่นะครับที่ตรงกับเลข3ตัวชุดนี้ครับ นะ บ่ว่าจะเป็นเลขกลับไปกลับมาเลขตัวใดก็ตามนะครับเนาะถ้า มีนะครับ อย่างน้อยต้องนะอย่างน้อยต้อง1ใบแล้ว จ้ะ ได้อีหยังกินแล้วขอคนละเมนู <laughs> เอาละเด้อผู้ใดถ้าได้กินเขาเด้อวันนี้เด้อ <laughs> ผู้ใดกำลังสินอนเด้อวันนี้หิวนะ <laughs> นะครับนะ ผมว่าถ้าได้กินข้าวแลงครับ <laughs> เป็นอย่างคืออยากให้ทุกคนพิมพ์ขึ้นมานะครับคิดเมนูบ่ออกจักสิกินหยังนะครับนะแต่ก็เดิกแล้วครับนะสงสัยต้อง เฮ็ดกินเองนะครับ <laughs> นะน่าจะต้มมะม่านะครับผม <laughs> น่าจะต้มมะม่านะครับนะดึกขึ้นนี่นะครับน่าจะ ได้กินมะม่าญี่ปุ่น กินอาหารญี่ปุ่นเกาหลีนะครับ สวัสดีคุณนิ่มนวลนะครับสวัสดีครับ คุณระดาสวัสดีครับคุณสถานะโสดสวัสดีจากคุณสุภาพนะครับสวัสดีครับ ฝากแชร์ด้วยจ้ะแซ่สามแซ่พี่น้องแลกกับแนวทาง3ตัวรัฐบาล ได้อะไรกินจ๊ะ น้ำพริกปลาทูค่ะแกงหน่อไม้นะครับป๊าด โอ้ยมาตั้งแต่เมนูแรกแล้วผมอยากเลย <laughs> น้ำพริกปลาทูพะนะโอ้ยว่าได้กินโดนแล้วนะครับ นะ ทอดอะไรนะครับทอดปลาทูนะครับ คั่วไก่บ้านนะครับคั่วไก่บ่ครับ คั่วไก่บ้านเนี่ยผมบอกเลยเคยกินอยู่ประมาณเทือสองเทือนี่แหละ นะครับ ต้องเลือกไก่ดีๆครับ <laughs> และให้เป็นไก่บ้านครับผมนะไก่เถ่านี่เรียบร้อยเลยนะครับเว้ยบ่มีแหลกนะครับก้อยหอยเซอรี่จ้านะครับ <laughs> วันนี้หล่อมากนะครับนะหล่อเฉพาะวันนี้เหรอครับ <laughs> ต้มไก่ค่ะนะครับต้มไก่ใส่สมุนไพรไหมจ๊ะ ลูกสาวไปไหนคะลูกสาวอยู่ด้านนอกครับไข่เจียวนะครับ บ่มีเลยพี่น้องขาดไปเมนูหนึ่ง <laughs> ต้มมะม่า ผมคิดว่าคืนนี้ผมสิได้ต้มมะม่าเทียๆเลยนะครับผมนะหิวตอนนี้ยังหิวอยู่นะครับคือ พยายามสิไลฟ์สดแล้วเดี๋ยวจะไปกินนะครับถ้ากินตอนไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวยันทุกคนสิว่าแบบโอ้ยมากินอวดกินอ้างกันอีกนะครับ บางท่านอยากลดหุ่นนะครับ <laughs> เลยสิบ่ได้ลดหุ่นนะครับปนกบนะครับโอ้เป็นตาแซ่บ ต้มเนื้อเปื่อยขมๆจ้านะครับมา สำหรับผมนี่ขมหลายผมก็บ่มักนะครับ <laughs> นะต้องขมอำลำพอดีนะครับ อ้วกกบนะครับหวัดดีครับหวัดดีทุกคน ยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับนะตัวนะครับ3ตัวรัฐบาล เอาตัวหน้าไปก่อนนะครับเอาตัวหน้าไปเบิ่งก่อนนะครับ โอ้3ตัวนะมีแต่ <laughs> นะหลายท่านพิมพ์เลข3ตัวมาเต็มเลยนะครับนะถ้าผมเปิดก่อน ถ้าผมย้อนหลังตัวเปิดให้ก่อนเนี่ยคือสีดาผมยับ <laughs> นะครับมา3ตัวปันไหนเอาตัวเปิดมาให้ก่อนอยู่นะครับ อ่ะ3ตัวรัฐบาลนะครับอันนี้ย้ำเด้อว่าเป็นเลข3ตัวนะครับบางท่านเห็นแค่เลข2ตัวไปแล้วนะครับ <laughs> บางท่านเห็นแค่เลข2ตัวไปแล้วนะครับนะ ย้ำว่าเลขนะครับข้างหลัง7แน่ๆนะครับใช่เหรอ ผมเบิ่งก่อน ใช่เหรอ <laughs> นะ นะ9อะไรจ้าทุกคน9อะไรอาจจะเป็นเลขกว้างๆหน่อยนะครับอาจจะเป็นเลขกว้างๆหน่อยนะครับ9อย่างพี่น้องนะครับ ก็มีหลายท่านนะพิมพ์มาแบบคล้ายๆกันนะครับเห็นหัวแบบเป็นบอ <laughs> เห็นหัวแบบเป็นบอพี่น้องนะครับสวัสดีคุณวิมลนะครับสวัสดีคุณดาดานะคุณวันด้วยนะครับคุณรู้จักแต่ไม่สนิทคุณดาวอังคารนะครับ9อะไรจ้าทุกคนพาดผู้ใดพิมพ์ถึงนี่ โอ้ยนะครับสุดยอดเลยเอาจริงนะ เอาจริงครับตอนนี้ยังไม่มีใครพิมพ์ถูกนะ แต่ว่าพิมพ์สลับกับ ทางอยู่มีครับ มีคนพิมพ์สลับกับทางอยู่แต่ท่านใดมีคนพิมพ์ถูกอยู่ ยังไม่มีท่านใดที่พิมพ์ถูกเลยนะครับ ไป ชอบตามนะครับไม่ชอบผ่านนะ3ตัวรัฐบาล ประจำงวดวันที่16 กรกฎาคม 2565ครับ92 927แน่ๆนะครับ927เลขดังเอาเหรอ ใช่เหรอ <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าสิเป็น927บอนะครับ บางท่านบอกว่าเลข7นะครับ ตามนี้เลยพี่น้องนะครับแคปได้แคปนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ หลัง อีกสักครู่เดี๋ยวย้อนหลังตัวเปิดให้นะครับเนาะอีกสักครู่เดี๋ยวย้อนหลังตัวเปิดให้นะครับ3ตัวรัฐบาลประจำงวดวันที่16กรกฎาคม2565นะครับ925ครับ มาแล้วนะครับอันนี้ตัวเปิดเลยนะครับนะตัวเปิดเลยนะไม่ต้องลุ้นนะครับเพราะว่าเปิดมาแล้ว ว่าก้อนอันนี้เปิดมาแล้วนะครับ9กับ6ตัวเดียวกัน สุดยอดคุณแม่นะครับผมนะ คือสำหรับเลขตัวอื่นนะผมไม่ค่อยซีเรียสปานใดนะครับแต่ว่าเลข6กับเลข9เนี่ยนะครับผมค่อนข้างจะซีเรียสนะครับเพราะว่ามัน คือมันหลายๆงวดนะครับหลายอันหลายอย่างนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นนอยลาวรัฐบาลนะครับนะผมสังเกตตัวเจ้าของก่อนนะครับว่าแต่ก่อนถ้าผมเชื่อนะ แต่ก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้ประมาณปี2ปีนี่แหละนะครับก่อนหน้านี้ผมไม่เชื่อนะครับว่าเลข6กับเลข9มันตัวเดียวกันนะครับแต่ที่นี่มาสังเกตเจ้าของเบิงนะครับว่าเอาขันห้องแบบเด่นกลับหัวแน่จักน้อยนะครับถ้าเราเล่นกลับนิดนึงนะครับแล้วมันเจาะแตกนะครับมันก็คุ้มนะ ก็ เพิ่มมาแค่เท่าไหร่ เพิ่มมาแค่2คู่เท่านั้นนะครับเนาะกลับเหรียญปุ๊บเพิ่มมาแค่2คู่ นะครับ2คู่ถ้าเราได้มา2คู่นี้นะถ้าเราเจาะได้นะครับ2คู่นี้มันก็ ผมว่ามันก็เป็นกำไรนะครับ 51มาล่างแน่ๆใช่ไหม สาธุ